1 2 3 4 5 6 7ครับ 8 9 10 14 15 16 17 18 19 20 21ครับ 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 3 34 35 39 41 42 43 44 45 46 47 48 49ไปครับ 50 51 52 53 54 55 56 56 57 58 59 60 61 62 63ครับ 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 84ดูดิ 85 86 87 88 9 90 91เอาครับ 91 2 9 3 4 5 9 6 9 7 9 8 9มา6 99 100 101 102 103 104ฮึบ 105 106 107 108 109ฮึบ 110 111 112เอาเว้ย 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้119อยู่22 23เฮ้ย23ฮึบ125 126
<laughs>
128 29 30 31 32เอ้าชึบ33 35 38 39 39 40 40โอ้ย140 41ฮึบ43 44กลับ45 46เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย47 48 49 149 150 51 152 53โอ้ เกออกก่อน54 56 57 60 61 63ฮึบ6เอาฮึบ68 6โอ้ เสียดาย68ฮึบ69ฮึบ70ไม่ผ่านไม่ผ่าน71 171ฮึบ72มา72 73ฮึบ74โอ้ยเสียดาย74ฟาวหนึ่ง ฮึบ75ฮึบ โอ้ยตาย76วาย โอ้ เสียดาย76โอ้เหลือ4คน77เอาท่าไหนท่าไหนเอาดีๆ
เอาเลยลูกตีลังกาเลยไม่ต้องใช้ท่าตีลงมาเลยลูก
ตีเลยก็ได้เอาให้ผ่านให้ผ่าน ฮึบ78ฮึบ79 80 180 ฮึบ81
182
83ฮึบ84
ขากลับ
ขากลับ84แล้ว85โอ้โหตี เสียว86 87 88 85เซน188แล้ว ฮึบ89ชึบ90 91
192
เกือบ93ฮึบ95 96 100เซนโอ้
196แล้วนะ
ชึบ97
198 199
ฮึบ 200
200
เดี๋ยวนะ200
201
102 3ฮึบ204อึ๊บ
205 206 207
208 9 7 10โอ้โห11 212เอาละวะ212 13
ถ้าเล่นเสร็จนี่ได้เล่นเหนื่อยแล้วได้กิน
15 16ครับ17 18 19 220โอ้วะ
มา115เซนรอบแรก221
21 22โอ้ยวะ23ฮึบ24
เดี๋ยวยังนิ่งก่อน224มาขากลับ
25 26ตายตายขึ้นที27 28 228 228 29ฮึบ30 31 32ระวังเซเซ33เซไปนู่นนะเฮ้ย2 3 3 3 4
2 3
3 5 2 3ต่อ36
หนูนับของพวกหนูเอาไว้ด้วย
37 38ฮึบฮึบ39รอบกลับ
ช่วยกันนับไว้คะแนนของพวกหนูเองนะ
40 240 41 42ฮึบ43
เป็นร้อยรอบแรก
44 45ระวัง <laughs> ระวัง46 เร่ง47เอา247 48 49 50 250 51 252ฮึบโอ้252 53เหลือ3คนแล้วบัดนี้54เอา3คนสุดท้าย55 56 57เอา58 59เอาดีดีดีเฮ้ย
ไม่อย่าตื่นเต้นไม่เป็นไร259แล้วลูก
60อ่ะไป3คนสุดท้าย
มา
61 62 63
263
64 65 66เอาวะเอาเว้ยอยู่ดี66 67 68เฮ้ย69รอดเลย
เท่าไหร่กี่เท่าไหร่269
269
เหยียบเอาเหลือคนเดียว
คนเดียวเอาเลยเว้ยโอ้หมดเลย269
269จำไว้ทีมป.3 หยุดอยู่ที่145 เซน150 เซนไม่ขาดไม่ผ่านนะคนได้145 เซนอยู่ที่269 คะแนน